ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ อ่าเมื่อนี้ก็มาพบพอกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดต่ออีกนะพี่น้อง ครับมือวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าเมษายนหกเจ็ดนะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาออก เจ็ดสองสี่ สามห้าหนึ่งครับเลขล่างก็ออกสี่สามนะพี่น้องเนาะ ครับ ปกติมันก็ออกวันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นวันแรงงาน ก็เลยบ่ออก ครับได้ยินว่ามาออกมือวันพฤหัสนะครับเนาะวันพฤหัสที่สอง พฤษภาคมนะครับ ครับของปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมาสี่สามนะพี่น้องเด้อ สี่สามเข้าตรงๆนะครับเนาะ ครับเด็กวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับสี่กับห้าเห็นไหมครับ ออกห้าหนึ่งล่างออกสี่สามเข้าตรงๆนะครับปู่ศูนย์เจ็ด เอาเมื่อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ เป็นวันพฤหัสเนาะพี่น้องเนาะวันพฤหัสที่สอง นะครับ
ยังป้า อ่อนบ่ เออ สุดยอดเนาะ
ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง เจ็ดกับเก้านะครับ แต่ว่างวดนี้ปูเพิ่นบ่ได้เน้นเด้อพี่น้อง เจ็ดกับเก้าจับคู่ เจ็ดเก้า เจ็ดห้า เจ็ดหกนะครับ แปด แปดเก้า แปดห้า แปดหกนะครับ สี่เก้า สี่ห้า สี่หกนะครับ ครับสังเกตเบื้องเลขวิ่งนี่พี่น้องเนอะ ติดเจ็ดติดเก้า ครับมีเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดหกแปดเก้า สี่เก้านะครับ ที่ติดเจ็ดกับติดเก้านะพี่น้องเนาะตามเลขวิ่งนะครับ ครับกันเบิ้ลสามสามเจ็ดเจ็ดนะครับ ครับ เดี๋ยวพอเตรียมมีร่องนั้นไว้ได้อพี่น้องเด้อ แต่ว่า เอฟ ซี มักตัวใดเก่านะครับเนาะแต่ว่าพอเตรียมจะเน้นตาม เลขวิ่งนะครับ ครับก็สิประมาณหาหางนี้นะพี่น้องเนาะติดเจ็ดติดเก้า แต่ว่าตัวที่บ่ติดเฮามักเฮาเก่าได้พี่น้องเด้อ ครับ ครับอ่าพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ กับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูด เจ็ดกับเก้านะครับ ครับจับคู่เจ็ดเก้า เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดเก้า แปดห้า แปดหก สี่เก้า สี่ห้า สี่หกนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนตัวกันเบิ้ลกันเป่าก็มีสามสาม เจ็ดเจ็ดนะครับ เอาคอยเข้าคอยให้แตกปังๆเด้องวดนี้เนาะพี่น้องเนาะคืองวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาสี่สามเข้าตรงๆพี่น้อง เอางวดนี้ก็ขอให้เข้าขอให้แตกอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเข่าคอยให้แตกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เออเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel นะครับเนาะ ครับกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับคอยมีแต่โศกตาลาบให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม